ไปเลยไปเรื่อยๆ
แบบสูง ปืนแบบเอง
ไปเลยไป
โอเคเมื่อกี้ก็ อ่ะกดออก อย่าเพิ่งขึ้นไป เดี๋ยวไกด์มี ไปโดดใหม่ไหม
เอ่อไป
เดี๋ยวเรียกรถก่อน
โอ้ มารับด้วยดิ มารับด้วนด้วนเลยนะด้วนด้วนเลย
เดี๋ยวรถเอง ต้องเอาคลิปมาต่อกันหลายคลิปแน่
สามสี่คลิปแล้วก็รู้สึกว่า
ตรงนี้ เสียงใคร เอารถยังไม่มาออกมาละเดี๋ยวมารับเดี๋ยวไปรับ
เดินไปหาก็ได้ อยู่ข้างหลังเนี่ย
โอเคมาต่อกันดีกว่าเมื่อกี้เกิดการผิดพลาดก็คือเมื่อกี้ ขับรถ ขับรถแล้วก็มันก็คว่ำ มันก็แบบ ล่มแล้วก็หล่นมา นั่นเอง มายัง
ยังไม่มาเถอะ
แล้วนี่ใครเนี่ย
อย่าชน
ไม่ได้จะชนเลยไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นแต่อย่างใด
แต่แค่
ไร้ซึ่งเจตนา
แต่แค่จงใจใช่ป่ะ
ตอนนี้ อัดมาสามคลิปต้องเอามาต่อกันยาวแน่นอน
แน่นอนหลายครั้งด้วยกัน
แล้วก็จะรู้ไหมเนี่ยคลิปไหนเป็นคลิปไหนเนี่ย ต้องจอดไปเอาร่มก่อน
<laughs> เป็น เฮ้ยอย่าแย่งนะที่สะพานนะของทารอน
ไม่รู้ว่ะมันมีสองที่ไม่ใช่
โอ้หิน หินแตกเลย
โอ้ล้อพัง
ไม่ได้ขับแล้ว
ลำบากแล้ว ต้องขับอย่างระมัดระวัง
นี่ลงมาใหม่เลยเหรอเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกดการการกระโดดร่มมีอะไรบ้างนะ กดตัวอะไรไปไหนบ้างนะ ลืมแล้ว
กดกด S เนี่ยให้มันขึ้นสูงมั้งกด ดับเบิลยู มันจะพุ่งลงทันทีแล้วก็
อ๋อ
เอ ดี ก็ปกติซ้ายขวา
แล้วกดยังไงถึงจะยิงปืนได้อะ
ยิงปืนได้มันยิงปืนได้ด้วยเหรอ ไม่รู้ไม่เคยลองเอาเวลเพิ่มเฉยเลย ได้ skill การไหล skill การขับรถจะเพิ่มขึ้น เนี่ยซาลอนเดี๋ยวตรงนี้ไกด์ขอเก็บอ่ะซาลอนไม่เก็บไปเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวตรงสะพานไกด์มี
แต่ในเก็บร่มอ่ะเก็บในเก็บไปโดดร่มไม่เก็บไปเลยอ่ะ เลยมันไกล
อ่ะไกด์มีก็กดได้นี่ ซาลอนอย่าครับไกด์มีขอครับ
ให้ตอนขับบ้างเร็ว
เอออย่างนั้นแหละเชื่อฟังดีมาก ไม่ควรทำอย่างนี้สิ
ไม่เชื่อฟังดื้อ
ดี
เฮ้ย อย่าลง อย่าลง
ตอนนี้ก็ได้ล่มทั้งสองคนแล้ว
ถ้าทั้งสามอ่ะ
สามก็คงผีแล้วแหละ โอ้ยอย่าทำ
อย่าแล
เพื่ออะไร โทรรายการ อย่าขาดตอนพูดได้ไหมผู้ใหญ่กำลังพูดอยู่เนี่ย
ใครเป็นผู้ใหญ่วะ ได้ข่าวว่าอายุน้อยกว่าซารอนอีกเนี่ย
ใคร มา หนึ่งสองสาม
สองสาม
ส่งแล้ว
โอ้โห โอ้โห ไอ ไออะไรเนี่ย
และในที่สุดก็ตายแล้ว
ไม่ รถขโมยรถไอ้เหี้ยรถ
เดี๋ยวไปเอาใหม่เอาใหม่
ขโมยรถ
อ่ะ เดี๋ยวไกด์มีให้ซาลอนขับรถเลยครั้งนี้อ่ะ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีเริ่มอีเวนต์อะไรด้วยเนี่ย
เดี๋ยวไปไปเปล่าไปเปล่า
อีเวนต์อะไรอ่ะ
อีเวนต์ให้ได้ตังค์เลยนะ ถ้าขับเครื่องบินหรือแฮะฮอเนี่ยในในเซิร์ฟนี้มีกี่คน
ทำอะไร โอ้
มีแค่นี้เองไป จะไปยังไงเนี่ย
ไป <laughs> ถามเนาะ
รถ
ขึ้นรถดิขึ้นไงอ่ะ
กดไม่ได้ ไม่ได้อะ เราต้องทำการระเบิดรถแล้วแหละจังหวะนี้
วิธีนะ
เดี๋ยวพึ่งดิ ถอย โอเค ได้กลับไปสู่แล้วไป แล้วก็รอแป๊บนึง
เฮ้ยข้าข้าศึกบุกข้าศึก
เฮ้ย
มันตีเข้ามาแล้ว
อะไรข้าศึก
มันอยู่ข้างบนเขา ดูดิดินั่นไง
ใช่เหรอ
นั่นน่ะดู ดู นั่นไงต้นไม้อยู่ข้างบนน่ะดูดิ
ไหนวะ
นั่นต้นไม้
โอ๊ยไม่เชื่อพูด
ก็บอกต้นไม้ไงอยู่บนเขา
เดี๋ยวไกด์มีโทรหารถกัน
รถนี้รถมันมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
<laughs> แน่นอน
เพิ่งรู้นะเนี่ย
แล้วก็ต้องเรียกรถมาอีกสินะ มันคือชะตากรรมโอ้ my god
โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย What the fuck is this
ดังปัก อุ้ยตอนนี้อากาศมืดมาก ระวังผีได้นะคุณผู้ชม
ไปเร็ว
ไปนึงเรียกรถก่อน บวกยา
ข้าศึกบุกแล้ว
เออทำไมมันไม่มีให้เรียกรถล่ะ ทำไมถึงเรียก รู้สึกมีการหักหลังเกิดขึ้น
ปืนไม่มีลูกกระสุนเนี่ยอะไรอะ
สลอนมาเอาเครื่องบินคนละคันเลยนะ แต่ไม่จะเอาคันที่อยู่ไกลที่สุด ไปเดินไปเลยไป
คนคนละ
เดินไปทางไหนทางไหนใกล้สุด ทางนู้นใช่ไหม
โอ้โห
จะเดินไป
จะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ยเหลือเวลาอีกสี่สิบแปดวิอะนะ
คลิปหน้าเดี๋ยวมันก็มีต่อ ไกด์ไม่ต้องเอามาต่อกันหลายคลิปมากเลยเนี่ยไม่รู้คลิปไหนกับคลิปไหนบ้าง
ไป
อือ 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 นี่คือคนเดินทางจริงๆดูชุด เปลี่ยนชุดแล้วด้วย เปลี่ยนมาหลายชุดแล้วเนี่ย
ฮะเห็นชุดเดิมเหรอ
ซื้อ ซื้อดาบก็มีไม่ใช่
นี่ หยุดหยุดซะ หยุด
เฮ้ย คุณตำรวจ
หันหลังมา หันหน้ามา
ยอม ยอมแล้ว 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 ยอมแล้ว
ปัง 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 ปัง
คุณตำรวจ อย่ามายุ่งกับผมเลย
ยิงเหี้ย
โอ้
ตายเลย ไอ
เฮ้ย ไปเร็ว้โพดนะ จะได้ถึงไหมในวันนี้
โอ้ my god อะไรเวนรอบหัวอะไรเนี่ย
ก็มี เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้อาจจะมีเสียงแทรกขึ้นมาก็ขออภัยด้วย
นี่อะไรข้างบนหัวเนี่ย อะไร อะไร
เงินไงเงินรู้จักเงินไหม
กระโดด ต้องกระโดดไปเอาให้ได้
รู้จักเงินไหม รู้จักเงินไหม
นี่ นาย หยุดซะดีๆ
พอแล้วขี้เกียจ
หยุด <laughs> บอกให้หยุด
แล้วต้องรีบไปแล้วซารอน
ไปไหนอ่ะ มันจะโดดถึงเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่โดด ทำไมซารอนวิ่งเร็วจัง
เทพไง
เราไปไหน ต้องไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปไหนอ่ะ
เออ ทางนี้ ไปลัดหรือว่าจะไปอ้อม
เราลงไปไหนเนี่ย
แล้วก็ได้ยินเสียงแทรกขึ้นมาก็ขออภัยด้วย ไปถนนหลักไง
ถนนหลักคือถนนไหนวะ
ถนนหลักไงไม่รู้จัก
นี่ทางลัด ฟาบ
โอ้
ลัดจริงๆ ลัดเลย
ลัดไปค่ายดิ
นี่นำหน้าอยู่เนี่ยเห็นเปล่า
โอ้ยเจ๋งดิ อยากนำบ้างโอ้ยนำเฮ้ยมันนำเยอะเลยน่ะ
เทพเปล่า เทพเปล่า
ตอนนี้เรา แต่ซารอนใส่เกราะเดินก็น่าจะช้าแล้วมั้งโอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย โอเคไปจ้ะ
ฮัลโหล
มาแล้วนักยิ่ง นักวิ่งหญิง สามร้อยเมตรกำลังวิ่งไปแล้ว
หยุด
<coughs>
<laughs> หยุด
เสียงสัญญาณเริ่มขึ้นแล้วป้า มา หาเรื่องกับพี่ก็ บอกมา โอ้ยพอพอไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
จะสู้ อะไรอะ
ดูทางก่อนแป๊บนึง
ไปไหนต่อ
โอเคไปทางตรง
ไปไหนต่อนี่ตรงมาเลยตรงมาเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยยา เอตามมาเออไปทางนี้ทางนี้
แล้วบอกตรงไปเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้ขอดูแมปก่อนโอเคทางนี้แหละ โอ้ย ไม่ใช่เรื่องเล่นไหม
เออ ก็ค่อนข้างเล่นอยู่นะ
โอเคถึงถนนหลักแล้ว ในที่สุดฉันก็ถึงก่อนใช่ไหม ใช่ ดีเลยการฆ่านี้มีเหตุมีผล
โอ้ไปไหนกันบ้างน่ะ
มีเงินลั่นฆ่า ตอนนี้ก็มีเสียงแทรกขึ้นมาเกี่ยวกับ iPad
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
นี่กำลังถึงถนนแล้วเนี่ย ไอ้มีว่าภารกิจมันคงเจ็ดนาทีเลยอีกเจ็ดนาที
อยู่บนถ อยู่บนถนนหรือว่ายังไง
ไอ้มีเอารถไปรับ ฮะ
อยู่บนถนนเหรอ
อยู่บนถนนแล้วเนี่ยเด็กอะ นี่ไงมีรถเต็มเลยลงไปคันนึงแล้วกัน สลอนก็อยู่นี่
อืมก็อยู่อะไร
เครื่องบินนี่เครื่องบินมันขับได้คันเดียวนี่ซารอน ไกด์มีอันนี้ไกด์มีขอนแล้วกัน คันใกล้ๆไกด์มีขอนแล้วซารอนก็ขับไปอีกทีมันก็จะมีเครื่องบินอยู่ ก็ไปตามที่ไกด์มีบอกมานี่ มา
โอเค ไหน
นี่ไง
ไหน
นี่นี่ <laughs>
ไหน ไหนนะ ไหน
ไกด์ใช้กำลัง คันใกล้ๆนี่ไกด์มีของนะสรอนสรอนก็ไปคันยาวเพราะไกด์มีอุตส่าห์ เดินวิ่งมาอย่างเหนื่อย เนี่ยคันยาวใกล้ๆเองเนี่ยตรงนั้นอะข้างบนอีกอะ ไกด์มีจำไม่ได้แล้วขึ้นเครื่องบินยังไงก็ไม่รู้
โอ้ย
ตัวอะไรแล้ว
นี่
ขึ้นทางไหน
จะทันหรือเปล่านะเรามาวัดกันเลยทีเดียวสองทีสามทีสี่ทีห้าที
ฮะ
โอ้ยชน
โอเคก็รอมันขึ้น อ๋อเปลี่ยนเพลงทำไมเพลงเมื่อกี้อะชอบ โอ้ไม่จังหวะเลยสลัน
เพลงอะไรเมื่อกี้ <laughs> เพลงอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้
โอ้ยรถเด้ง
โอเค ได้ยินไมค์ไกด์มีชัดไหมไม่ใช่อัดมาไลฟ์ผม
เออ อัดอัดมาเลยฝน ตอนแรกๆมันจะเบาๆหน่อยตอน
ตอนนี้กำลังอัดเกมอยู่อย่าเพิ่งพูด ไม่ใช่หมายถึงสลันนะโอเคสลันไกด์มีจอดตรงนี้แหละสลันก็ไปเอารถเครื่องบินตรงนู้นแล้วกัน
ตรงไหนนะ
มีข้างบนอีกอะ ลองกดแมปดูดิมันมีข้างบนอีกใกล้ๆอะ เห็นไหม
ไหนวะ
มันมีอยู่ นี่คุณตาถั่วหรืออะไรนั่นไงเจอแล้วเครื่องบิน มาจอดสริมหาดเลย
โอ้บนสูงนี่ไปอีกอะนะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ เดี๋ยวพอจบภารกิจนี้เราก็จะไปกินข้าว
ง่าคิดเหมือนกัน ว่าจะไปซื้อมาม่ามาต้มหน่อย
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว แล้วเครื่องบินมันขึ้นยังไง
<laughs> ไม่ไม่ได้สิ
ขึ้นยังไงวะเครื่องบิน อ๋อ กดห้าขึ้น ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่ดิ ขึ้นแล้ว อือ
แล้วลงน้ำทำไมวะนั่นอ่ะ
ตอนนี้มาแล้วเก็บเงินก่อน ตอนนี้ที่หนึ่งแบงค์นี่ใช่ไหม อ๋อ ไม่โดน เฮ้ย เลยเงินฮะ เฮ้ยทำไมเลยเงินล่ะ
เฮ้ย <laughs> พ้น ฉันกำลังเฝ้ารอดูนายอยู่นะ ใครเดินมาข้างหลังกูวะ เอื้อ ตายเลยทีเดียว เอ้ย โอ้ โอ้โห โอ้โห
รู้สึกมีคนตายนะเนี่ย
ใครใครไม่ต้องถาม
ใครไม่รู้
ถ้างั้นลำนี้สรันขอแล้วกันนะ
เอาไปซะ นี่อุ้ยมีฮอด้วย โอ้โห มาเกิดตรงฮอพอดีเลย ช่างเหมาะเจาะอะไรอย่างนี้ ดีกับซาลอน อาจมีเสียงแทรกเอาแล้วอีกสองนาที อีกสามดิ โอเค โอเค ขึ้นไป ตาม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  เฮ้ย ทำไม
ฮอเนี่ยเขาใช้กับใช้ขับในน้ำป่ะ
ฮออะไรใช้กับในน้ำ มีเดียว
กดตัวอะไรบินขึ้นเนี่ย
กดไอ้นี่ชิปขึ้นไปแล้วก็กดเลขห้ามันก็จะขึ้นเอง
เลขห้าไหนวะ
ตอนนี้เราก็กำลังขับเครื่องบินไปแล้ว
ห้าไหนห้าห้า
นี่
ห้าแป้นพิมพ์นู่นเหรอ
อ่าฮะ
เออ
ได้หนึ่งอันแล้ว เย้
กี่บาท
ได้เงินกี่บาทเอ่ย ได้สามร้อย
<laughs> เงี้ยเงี้ย พลาดแล้วนาย นายพลาดแล้วแหละ
ไว้ฉันที่หนึ่งเลยดูดิ ไม่มีใครสนใจภารกิจนี้เลย ซอนที่สองไง โอเค โอเค ตอนนี้ไปแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้โอกาสกำลังสวย ตอนนี้กำลังลงไปแล้ว ตอนนี้นะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ลงไปแล้ว ลง ลง
Event over นะฮะ แล้วก็ตามด้วยที่ว่าผมหลุดจากเซิร์ฟครับ สุดยอดเลยนะฮะ เอ
ใช่ด้วยพอดีเลยจะจบคลิปพอดีเลย เดี๋ยวเราจบอันนี้เราก็จะจบคลิปอย่างสวยงาม
จบไหนวะ
ตอนนี้น้องเลยถามว่าซอนมีแฟนหรือยัง
ไม่มีทีไม่ต้องถามครับ
อ๋อไม่มีทีไม่ต้องถามครับ แล้วเราจะจบคลิปนี้ด้วยการกระโดดร่ม มีร่มไหมเออ มีร่ม พอดีเลย โอเคละ เหมาะเจาะสำหรับการ
เอ้า แล้วเราจะจบยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้อะจบตอนที่ไกด์ไม่ตาย แต่มันไม่มีทางหรอก เพราะซารอนไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ
เพราะว่าตอนนี้สารอนหลุดไปแล้วอ๋อมันเป็น
โอ้ซารอนตอนนี้อ่อนมาก
เอ่อ อะไรระเบิด
อย่าอย่าลง อย่าลง อย่าลงพื้น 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 โอเค เราเสียงอะไร เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ทำไมแมปมัน เอ้ยไม่ตายแฮะ
ฮะ อะไรนะ
ได้ อี เอ็กซ์ พี มาเพิ่มอีก เมื่อกี้อยู่ดีๆ เสียงเพลงอะไรอ่ะ โอเค เอ้ย
จบคลิปไปเลยวันนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
จะจบคลิปแล้วเนี่ย
เฮ้ยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ subscribe แล้วกดไลค์กดแชร์อะไรเรียบร้อยเลยกันนะครับสวัสดีครับที่ก็ได้เจอปืนครับโอเค
โอเคเจอกัน